จากเหตุการณ์ที่มีอุปกรณ์สื่อสารระเบิดใน ตะวันออกกลางเมื่อเดือน กันยายนที่ผ่านมา ปรากฏว่ามีชื่อของบริษัทญี่ปุ่นได้เข้าไปพัวพันใน ความขัดแย้ง ดังนั้นจึงต้องดำเนินการเพื่อเคลียร์ ชื่อเสียงของตัวเอง ตลอดถึงรายงานเบื้องต้นของเลบานอนนั้นได้แนะนำว่าเครื่องรับส่งวิทยุ ที่เคยทำโดยบริษัทของญี่ปุ่นนั้นได้เกิดการระเบิดขึ้นอย่างกว้างขวาง โดยมีความเชื่อว่ามีเป้าหมายในสมาชิกของกลุ่มมุสลิมชีอะห์ฮิซบอลเลาะห์ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ สี่สิบ คน และบาดเจ็บอีกกว่า สามพันสี่ร้อย คน รวมถึงสื่อพลเรือนได้ชี้ไปที่ผู้กระทำว่าเป็นทางอิสราเอล ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นก็ตามทางอิสราเอลก็ไม่ได้ออกมาเคลมว่าเป็นผลงานของตนเอง ดังนั้นทาง เอ็น เอช เค จึงได้จัดให้มีการทดสอบความแรงของการระเบิดดังกล่าว และก็สำรวจดูว่ามันสามารถดัดแปลงได้อย่างไรบ้าง มีการขอให้ผู้เชี่ยวชาญด้านวัตถุระเบิด ทำใน สิ่งที่ จะสามารถทำให้เครื่องมือสื่อสารนั้นระเบิดได้ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญก็ระบุว่า มันสามารถที่จะวางระเบิดพลาสติกไว้ที่ในอุปกรณ์เพื่อให้เกิดการระเบิดได้เมื่อเปิดการใช้งานแล้ว แต่ว่าวิธีนั้นมันก็ค่อนข้างจะซับซ้อน แม้ว่าดูภายนอกมันจะดูเรียบง่ายก็ตาม จริงๆแล้วมันเป็นการใช้เพจเจอร์ขั้นพื้นฐาน จากรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ เจ้าหน้าที่ความมั่นคงตะวันตกกล่าวว่า หน่วยมอสซาดซึ่งเป็นหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลนั้นอาจจะอยู่เบื้องหลังการ ดัดแปลงและแอบขายอุปกรณ์ติดอาวุธให้กับกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ซึ่งก็ยังไม่มีการออกมาระบุอย่างเป็นทางการ ย้อนกลับไปที่ผู้ผลิตชาวญี่ปุ่น ซึ่งเป็นบริษัทในโอซาก้า ก็บอกว่าผลิตภัณฑ์ของเรานั้นไม่เคยถูกนำมาใช้ในอาชญากรรม นับภาษาอะไรกับสิ่งที่อาจจะทำร้ายมนุษย์ ซึ่งบริษัทนั้นจะสามารถทำอย่างนั้นได้ จู่ๆบริษัทก็ได้รับการติดต่อจากสื่อทั่วไปทั่วโลกว่าสินค้าของเราถูกนำมาใช้ในเหตุการณ์นี้จริงหรือไม่ จากผลิตภัณฑ์ของเรานั้นเราคิดว่าอาจจะมีการปลอมแปลงเพื่อให้ดูมีหน้าตาคล้ายกับผลิตภัณฑ์ของทางบริษัท ในกระบวนการผลิตที่ใช้ระบบคอมพิวเตอร์และหุ่นยนต์ การผลิตนั้นมีความเป็นมาตรฐานที่สูง และทุกครั้งในการบรรจุแพ็กเกจนั้นเราจะมีการชั่งน้ำหนัก แสดงว่าวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างที่ใช้ในเครื่องจะต้องมีน้ำหนักตามที่กำหนด และการทดสอบเอาปากกาใส่ลงไปในกล่อง และชั่งน้ำหนัก ก็จะปรากฏว่ามีน้ำหนักที่เกินและเครื่องจะส่งสัญญาณเตือนทันที ดังนั้นอุปกรณ์ทุกชิ้นที่ออกจากบริษัทนั้นจึงสามารถมั่นใจได้ว่ามีมาตรฐานในเรื่องของความปลอดภัยและถูกต้อง มีการทำ checklist ต่างๆเพื่อความแน่ใจว่าไม่มีสิ่งใดผิดพลาดแต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าด้วยความมีชื่อเสียงของบริษัทนั้น ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าผลิตภัณฑ์ของเรานั้นถูกปลอมแปลง ลอกเลียนแบบ หรือนำออกไปดัดแปลง นี่คือรูปของอุปกรณ์ที่เกิดการระเบิด เมื่อเปรียบเทียบกับตัวอุปกรณ์ที่บริษัทเราผลิตนั้น จะพบว่ามีหน้าตาที่คล้ายคลึงกันมากเมื่อเอามาวางเปรียบเทียบกันให้ดูชัดๆ ก็จะเห็นว่ามีหน้าตาที่คล้ายกัน หากไม่มีความรู้ก็จะแยกไม่ออกเลยว่าอันไหนเป็นของจริงหรือของปลอม อีกวิธีหนึ่งที่จะตรวจสอบได้ก็คือ serial number และก็ตัว barcode คิว อาร์ code ซึ่งถ้าเราตรวจสอบด้วยเว็บ ก็จะพบว่ามีการทำเว็บปลอมขึ้นมา เพื่อหลอกว่าอุปกรณ์นั้นเป็นของแท้ อันนี้จึงเป็นเรื่องยากที่ทางบริษัทนั้นจะสามารถป้องกันปัญหาเหล่านี้ได้ เพราะเหนือการควบคุมของทางบริษัทโดยแท้จริง